สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับเกม World of Tanks นะครับผมแล้ววันนี้เราก็จะมาสอน เวลาเล่นกับเพื่อนกันอ่ะแบบบางคนก็ถามว่าเล่นกันยังไงอะไรไงนะฮะ นะ
ใครถาม
ใครฮะไม่รู้ครับเผื่อแบบมีคนสงสัย <laughs> เผื่อแบบมีคนสงสัยนะตอนแรกผมก็ไม่รู้นะแล้วก็ พอดีคุณกันเขาก็เพิ่งมาบอกนะครับ บอกสักพักนึงแล้วแหละก็เลยแบบเผื่อบางคนเขาไม่เผื่อบางคนเขาไม่รู้ไง
เหรอเพิ่งบอก
นะขั้นแรกมาวิธีวิจัยทุยไม่ใช่
อืม
ขั้นแรกไปที่ เอ้ยไม่ใช่เราต้องบอก add เพื่อนก่อนไปที่ add เพื่อน ที่ add เพื่อนนะฮะเราก็มาที่ข้างล่างซ้ายมือฮะรายชื่อเอ้ยรายการติดต่อนะฮะ เราไปที่รายชื่อเพื่อนนะแล้วก็ใส่ชื่อเพื่อนอะไรเข้าไปนะฮะใส่เสร็จแล้วกดค้นหานะฮะแล้วก็เลือกที่ชื่อเพื่อนแล้วก็เพิ่มเป็นเพื่อนนะครับผม
ฮะ
สมมุติถ้าเพิ่มเป็นเพื่อนเพื่อนกดยอมรับแล้วเราก็มาดูรายชื่อผู้ติดต่อฮะ ถ้าเป็นเขียวๆอย่างนี้คือแสดงว่าเพื่อนเราออนไลน์ถ้าเป็นสีแดงอย่างนี้คือ เพื่อนเรายังไม่ on นะฮะออฟไลน์อยู่นั่นเอง แล้วสมมติ <coughs> เรามีรายชื่อเพื่อนแล้วเราจะ on กันยังไงให้เรามาดูที่ข้างบนตรงนี้ครับ ข้างใต้เริ่มสู้นะฮะเรากดลงไปปั๊บมันก็จะมี เป็นหลายๆอย่างเลือก โผล่มาเนี่ยแหละ แล้วก็ไปที่หมวดรถถังครับผมปั๊บกดเข้าไปแล้วเราก็จะเจอรายชื่อเพื่อนใช่ไหมฮะสมมุติเราจะเลือกคนนี้นะแล้วก็กดคลิกที่คนนี้ทีหนึ่งแล้วก็กดส่งมันมาอีกด้านหนึ่งนะโอเค มาแล้วก็กดเชิญนะปั๊บ โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะมาดูครับถ้าเกิด เราเป็นเพื่อนถ้าเกิดเราชวนเพื่อนเนี่ยแล้วเพื่อนจะต้องทำยังไงบ้างโอเคเดี๋ยวเรามาดูกัน โอเคฮะกลับมาครั้งนะฮะหลังจากเมื่อกี้นะ ก็เราก็มาดูหน้าจอเพื่อนนะสมมุติเพื่อนอีกคนหนึ่งชวนเรามาอย่างเงี้ย เราก็วิธีจะกดรับแบบเข้าหมวดรถถังเงี้ยแล้วก็มาที่ข้างล่างขวาฮะที่มันเป็นรูปข้อความเยื้องขึ้นมาเงี้ยกดไปปั๊บเราก็จะเห็นเนี่ย นี่พันธการเชิญให้เข้าร่วมหมวดรถถังอะไรอย่างงี้10 มีนาวันที่แล้วก็เวลานะฮะเราก็กดปั๊บไปแล้วก็มีหน้าต่างเล็กๆเด้งขึ้นมาฮะ จะเข้าหมวดรถถังไหมก็กดยอมรับปุ๊บเราก็เข้าหมวดแล้วฮะ แค่เนี้ยฮะ
เข้าหมวด เข้ามาเป็นหมวด
ง่ายๆเข้ามาเป็นหมวดเลยแม่งยศสูงขนาด
อืม
<coughs> จะพิมพ์อะไรครับ พอเราเข้ามาแล้ว แล้วก็ถ้า แบบเราจะเลือกรถคันไหนเราก็เลือกได้ปกติฮะก็สมมุติเราจะเล่นอย่างเงี้ยแล้วก็เลือกคันนี้ได้แล้วก็ไปที่หมวดรถถังแล้วเราก็กดพร้อมครับผม กดพร้อมแล้วก็ให้เพื่อนอีกคนนึงเอ้ยอย่าพึ่งไอ้ <laughs> กดทำไม ไอ้
ก็กดเลยนี่ไง
ไม่แล้วไอ้ให้เพื่อนอีกคนเกิดเริ่มสู้นะฮะไอ้สัตว์แล้วกูจะรีบกดทำไมเนี่ย
ใช่ฮะ
ไอ้
<laughs> ก็บอกให้กดเริ่มก็เริ่มให้เลยนี่ไง
ไม่ครับไม่ผมพูดเป็นตัวอย่างกับ เอ็กแซม สัตว์
อ๋อไม่
กูไม่ได้จะเก็บเวลแล้วคันนี้
อ๋อไม่ถามก่อนเลยแม่ง
เอ้าโถโอเคงั้นก็จบกันเท่านี้แล้วกันนะฮะ <laughs> จบกันเท่านี้แล้วกันโอเค ก็ถ้าเกิดมีทิปหรือว่าอะไรดีๆก็เดี๋ยวจะมาสอนกันในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ไม่น่าจะ